สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้นะคะ มาพร้อมนะคะกับใบเขาเรียกใบผงชูรสนะคะ หรือใบไชยานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเอาไปทำเป็นผงนะคะ คือใช้แทนผงชูรสนะคะสำหรับใครที่ไม่ทานผงชูรสนะคะ ทานผงชูรสไม่ได้นะคะ วันนี้ส้มโอจะมาทำผงไชยานะคะ ไว้ใช้แทนผงชูรสนะคะ ใส่อาหารนะคะ ใส่แกงใส่ผัดใส่อะไรได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกันค่ะทุกคน แล้วก็ประโยชน์ของมันนะคะ เยอะมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำอะไรกันยังไงบ้างนะคะ ไปค่ะ เก็บก่อนนะคะ ตอนนี้เก็บก่อนค่ะ โอเค ก่อนเราจะตัดใบนะคะ เพื่อที่จะไปล้างอีกทีหนึ่งนะคะทำความสะอาดก่อนอื่นนะคะ เราก็ใส่ถุงมือก่อนเนาะเพราะว่ายางมันจะคันนะคะ แล้วก็อันตรายเนาะ นี่นะคะ ก็ตัด เอาเฉพาะใบอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปล้างนะ ตัดเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่อันนี้เราก็มาล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดเขานะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ ไปผึ่งให้แห้งอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ล้างก่อนนะคะ ล้าง ให้ใบเขาสะอาดนะคะ
ประโยชน์และสรรพคุณของผักไชยาหรือต้นผงชูรสนะคะ 1. มีสารต้านอนุมูลอิสระ 2. ช่วยในการหมุนเวียนโลหิต 3. ช่วยย่อยอาหาร 4. ช่วยในการมองเห็น 5. บำรุงสายตา 6. รักษาโรคหืดหอบ 7. ช่วยลดคอเลสเตอรอล 8. ช่วยบรรเทาริดสีดวงทวาร 9. ช่วยลดน้ำหนัก 10. ป้องกันอาการไอ 11. ล้างพิษในตับ 12. ช่วยป้องกันอาการปวดหัว 13. เพิ่มแคลเซียมให้กระดูก 14. รักษาโรคกระดูกพรุน 15. ลดการสะสมและลดการติดเชื้อในปอด 16. ป้องกันโลหิตจางโดยเพิ่มธาตุเหล็กให้กับเลือด 17. ควบคุมระดับน้ำตาลให้ผู้ป่วยโรคเบาหวาน 18. ช่วยบรรเทาโรคไขข้ออักเสบ 19. ปรับสมดุลของระบบการเผาผลาญ 20. ลดการอักเสบในเส้นเลือด 21. ช่วยฆ่าเชื้อในปอด 22. บำรุงสมองให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ผักไชยานิยมนำมารับประทานเป็นอาหาร โดยใช้ส่วนของยอดอ่อนและใบ เมื่อเด็ดยอดอ่อนแล้วต้องนำมาปอกเปลือกออก ในเมืองไทยนิยมนำมาทำเมนู ผัดไชยาน้ำมันหอย ผักไชยาผัดไข่ ผัดราดหน้า ผัดซีอิ๊ว แกงส้ม ลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะทุกคน เมื่อเราทราบถึงประโยชน์นะคะของผักไชยาหรือใบผงชูรสนะคะ หรือมะละกอกินใบนะคะที่เขาเรียกเนาะแนะนำนะคะถ้าใครนะคะพอจะมีพื้นที่ปลูกนะคะ มีไว้ก็ดีค่ะ
ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วก็เราจะผึ่งแดดไว้อย่างนี้นะคะ สัก2วันนะคะแล้วก็ในระหว่างที่เราผึ่งแดดไว้อย่างนี้นะคะ เราก็คือหมั่นมากลับเขาอะค่ะ คือกลับด้านให้เขาด้วยนะคะ ข้างล่างเขาก็จะได้แบบว่าแห้งนะคะ คือเราต้องเอาแบบว่าแห้งสนิทนะคะ นี่เราเพิ่งล้างเนาะ จริงๆแล้วก็คือเราสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วเราก็คือมาตัดแบบนี้นะคะ ตัดเล็กๆเล็กๆแบบนี้เนาะเพื่อที่จะให้มันแห้งนะคะ เดี๋ยวเรารอมาดูนะคะ หน้าตามันนะคะ ตอนที่มันแห้งแล้วนะคะ ว่าต้องแห้งประมาณไหนเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูอีกทีนึงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวส้มให้ดูตอนอีกสัก2วันนะคะ2วันเราจะให้มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ในระหว่าง2วันเนี้ยนะคะส้มโอก็คือจะต้องตากแดดเขานะคะ ไป ตลอดนะคะ คือแล้วก็มากลับด้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะสัก2วันค่ะ2วันให้เขาแห้งดีนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูอีกทีนึงนะคะ ทุกคนตอนแห้งแล้วนะคะ ว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปเนาะนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น ใบไชยานะคะ หรือ ใบผงชูรสนะคะ ที่เราได้แบบว่าตากแห้งมาแล้วนะคะ2วันเนาะ อันนี้2วันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา นี่นะคะ ตั้งกระทะนะคะ ให้อุ่นๆนะคะ ตอนนี้กระทะอุ่นแล้วนะคะ น้องฟองใส่ไปเลย นี่เราจะมาผัดแบบว่าคั่วนะคะ โอ้โห โอ้โห หกหก โอเค คนๆไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟจะประมาณแบบ เบาๆเลย เดี๋ยวช่องให้ดูไฟ เบาอีก หอม หอมจังเลย เหมือนใบชาเลยค่ะ ไฟเบาๆเลยนะคะ เบาๆเรื่อยๆนะ ไฟไม่แรงนะคะ หอมมากๆเลยทุกคน เหมือนใบชาเลยค่ะ พอเนี่ยจริงๆแล้วเราคั่วแบบนี้เราผัด เขาเรียกอะไรอ่ะ คั่วเอาเหมือนแบบ เหมือนเราคือต้องไล่ความชื้นออกให้หมดจริงๆอะนะคะ ต่อให้เราตากแดดมาแล้วเนาะ 2แดดนะคะ เราก็มา ต้องมาคั่วไฟแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยกลิ่นหอมมากเลยนะคะ คนต้องคนตลอดเวลานะ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไหม้นะคะ ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ อันนี้เรา คั่วนะคะ ไฟเนาะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากเลย อันเนี้ยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครนะคะ จะเก็บนะคะ ใส่โหลไว้เลย แล้วก็เอาไว้ทำเป็นชานะคะ ชงกินน้ำอุ่นๆนะ ก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะทำผงแทนผงชูรสเนาะวันนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องฟองนะคะ
ร้อนไหม
ปั่นไม่ร้อนเย็นแล้วค่ะลูก เราผึ่งมาแล้ว
หยิบเลยนะ
หยิบเลยค่ะ หยิบใส่ เอา อย่าตักค่ะ หยิบเอาดีกว่า
มันจะร่วง
อ่ะ โอเค ตักใส่เลย
เอ้ย
เอาเต็มเต็มเลยค่ะ เต็มเต็มเลย โอเค ได้แล้ว พอแล้ว